สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แม่นาพาเลาะเด้อจ้า พาพี่พาน้องไปยามตอนโอ้ <laughs> ยามตุ่มเด้อจ้าวันนี้ลงครับ เห็นขวานี่เลยเอิ่นตอนไปเรื่อยไปยามตุ่มเนาะจ้ะ ในเสาร์ของวันที่ยี่สิบเก้า มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะ
แม่นครับ
อันเฮาใส่ตุ่มไว้เมื่อวานนี้เนาะเฮาใส่ตุ่มขามคืนเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปยามคือเก่า พิกัดของเฮากับบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาหลุนมาตามพ่อนาแม่นาเบิ่งว่าสิหมานบ่มื้อนี้เนาะจ้ะตามมาเลยจ้า
ตามก็จะเบิ่งคำอย่างเงี้ย
ข้ามขัวไปนี่ล่ะ อ่ะ ไปเลยไปเลยข้ามขัวไปเลยจ้ะ เฮาบ่ได้ใส่อันฟังทางนี้เฮาเลยข้ามขัวไปเนาะจ้ะ มาคนเดียวไม่น่าบ่มาเด้อนี่ <laughs> อืม ขี่ไปนี่ก็จังสิลงยามเนาะจ้ะ
โอ้ไม่น่าเพิ่นหนาว <laughs> ฟิงไฟเลยพี่น้อง
ทิ้งไฟซะก่อนจังสิลงยามตุ่มเด้อ เฮากวาดอันนี้มาเดี๋ยวเฮากับหมอดไว้เนาะเฮาจะไปยามตุ่ม
แม่น
อืม ทำร่างกายอบอุ่นก่อนเด้อจ้ะจะข้าวจังสิไปยามตุ่ม เย็นแห้งมานี่ ดังไฟในห้วยเดี๋ยวเฮาสิไปนะเฮาก็รับไปเนาะจ้ะรับไปนำ โอ้ยขี้หนาวแต่ออกจากไฟอีหยังละพอ
โอ้ยมีแต่กระปู
กระปู อ่ากระปูเก่าคือเก่า โอ้ยกระปู
ปูคักขนาดนี้
กระปูหินเด้อจ้ะ เอาเว้ย
อิหยังตัวนี้ก็บ่รู้
กระปูก็เอาคือเก่า
ปูก็เอาคือเก่า
มันนะเนาะกระปูย่ามนี่
กระปูมันดี
กระปูหินเพิ่นสิโตบ่ใหญ่เนาะ โอ้ยผุนตรงนี้บาดแล้ว หากระสอบมาอีกได้เหมือน
อ้าวมีปลาตะปูวะ
ทั้งปลาทั้งปูบ่กุ้งก็มี
แม่นกุ้งก็มี
โอ้โครงไก่ ไม่ขี้เต่า
ไม่ขี้เต่า
เอาปูใส่นี่คือเก่าเนาะ
แม่น
ยัง
ปลา
กระปูมีบ่บัด
นี่อยู่ ปูก็มียังขี้เต่า กุ้งปลา
อืม จักกุ้งจักปลา
จักกุ้งจักปลาจักกระปู
เอานั่นไงแม่งขี้เต่ากับปูกับฟงออกแล้วพ่อพี่ตัวหนึ่งนี่เลยอยู่ขี้ดินน่ะนั่นน่ะ
ใช่หรอ อู้ มันสอดบ่คือ
ขาดอีกแล้ว กุ้งลายแต่บาดนี่
ทั้งกุ้งทั้ง
โอนโต้นเลย
ทั้งกุ้งทั้งปู ทั้งปลา รวมกันเลย
โอ้ยบาดนี้ที่ประจังแต่เอาเก็บกระปูใส่นี่ให้นี่
อุ้ย
ใส่ออกไว้จะได้จากกระตา หนาวหลายบ่
หนาว มือแข็ง
โอ้ยผ้าลงหนามยามมื้อเช้าเนาะยามใดก็หนาวแล้ววะ
หนาวแล้วมัน อากาศเนี่ย เฮ้ยกุ้งไปนะ อุ้ยกุ้ง แต่งามเลยกุ้ง
สวยๆเลยบ่มื้อนี้เอ้ย งามอีหลีซั่น กวดปึ๊บ
ขี้เต่า
กุ้งคือหลายสีแท้
บ่ได้บอก
อ๋อเฮ็ดละซ้ำนี่
บ่ตี
กุ้ง
กุ้งกับกระปู
โอ้ยกุ้ง กระปูตัวนึงกุ้งมันมีเนาะ
นี่
อ๋อ เฮ็ดคือกระเจ้าบ่เป็นบ่พอ
ปีนบ่เป็น
ปีน <laughs> ปีนบ่เป็น บ่ชำนาญในการปีน นี่กุ้งตัวงามแห้งขาวจุนพูน
ตัวขาวๆเนาะกุ้ง
ใส ตัวขาวก็มีตัวใสก็มี เงื่องเลยบ่อีหยังพาเงื่องลงไป
อุ้ยปลาไหล เอียน
ปลาไหลคือเอียน
<laughs> เอียนคือปลาไหล
เอาใส่นี่เลยมีหยังพอ
ใช่หันแล้วจังสิเอาได้
ใส่กระสอบเนาะเขาจะเก็บหัวนั่นออกเนาะอุ้ย
นี่ เป็นยอดตุ่มเงื่อน
โอ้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  ขนมหนอนตุ้มเงืองว่าสันเอาปลาไหลลงก่อนฝาขัดเอาฝามาสั่นผีที่ละปลาไหลลงละ เออสั่น เก็บปลาออกน้ำด้วยนี่ เก็บปลาออกจากกระสอบน้ำด้วยพอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว สั่นเออ
ปลาตัวงามๆเนี่ยพุ่น ตัวยิบเอาเลยอยู่กลาง
ถ้าตัวคือหัวขาด
ตื่นตื่นเนาะตัวนี้
หยังกุ้ง
กุ้ง
แม่น
ตัวนี้มีแต่กุ้ง
กุ้งงาม
ปลอดภัยแนวอื่น
กระปูสองตัว แต่กุ้งงามแฮะ
ปีนโมเป็นวะสัน <laughs> ปีนเอาตะกุ้งลงโมเป็น เป็นจังไดตัวนี้ เอ้ย
โอ้ย
อหย่าง
กุ้ง กุ้งกับปู
กุ้งก็กว่าปูโอ้ย
แม่
อ๋อ
ท้องว่าง
ปลากังท่านได้เห็นเนาะ
บ่ผมเห็นปลากังในสุด
<laughs> แถวโน้นมีปลากังวะ ปลาขอกั้งไม่เห็นเลยเอ้ย มันหูบ่ใหญ่นำเนาะมันแค่เอาออกเนี่ย
แม่น
เก็บกระปูใส่นี่อีก ปูหลายแห้ง มีจากไหนตัวนี้
เออ มีอยู่หลายเติบอยู่
อุ้ย กระปู
กระปูก็มีกุ้งก็มีปลาก็มี
กระปูก็มี ปลอดภัยประกังให้ดีไป <laughs> มันอยู่น้ำช่วงเป็นช่วงบ่เป็นว่างบ่
ปลากังบ่เห็นเนาะ สิแม่น
เฮ้ยกุ้งงามแฮะ กระปูใส่นี่คือเก่าเด้อ มันนี่ได้กุ้งเนาะ
แม่นกุ้งงามแม่น
กุ้งไม่โตงาม เป็นไดตัวนี้เป็นได
อ้าวกระปู
กระปูกุ้งมีบ่บ่มีเนาะ
กุ้ง
มีสองสามตัวกุ้งก็ได้ อ้าวเขามีแต่กระปูเทลงสอบเลย
ที่กระปูปลาก็มีเอกสักตัวเอาไปหั่นน่ะ
<laughs> ปูสิบ่อันเพิ่นซะบ่
ปูสิหนีบ่
เอาเบิ่งจังได
มันจังไดหลัง อ่า ทั้งปลาทั้งปูอยู่ ทั้งกุ้ง
อุ้ย <laughs> ปูงามมีดีตัวนี้
ปูงาม
สิใส่กระตาก่อนจะเก็บบ่พอ
แม่ จะบ่ได้เลือกปลายาก
โอ้ปลาออกทางไหนก็มีเอาแม่โอ้ขาดที่นั่นโมเบิง
ปลาขาดคือ
เก็บเอาปลาสักคน
อ่า
กระปูนี่สุดยอดเลย <laughs>
กระปู
เมื่อไรเมื่อนั้นเป็นกำกำอยู่
กระปูเป็นพระเอกเลยกระปู
ปูหิน เพิ่นมันค่ะขนาดขัวหรือว่าทอดกระแสบเด้อจ้ะจำกินน้ำมันน้ำพอ
มา
นี่ปลอดภัยประกังเลยจ้ะบ่ทันเห็นพ่อโต ตุ่มหน่อยรังนี่เป็นจังได
อืมกระปู
กระปูอีกอ่ะโอ้
พระเอก
<laughs>
พระเอกเพิ่นน่ะ
ใส่กระสอบอีก
นะ
โอ้ของของ
โอ้โห
ลงน้ำซะ
เห็นปลากังตัวหนึ่ง
กำลังเริ่มมีปลากังแล้วบอกเอาเบิ้งวัน ปลากังกับกระปูอีกแล้ว
กระปูลงแล้วลงคนละก็
เก็บเอาก็ได้นะเพราะมันจะง่ายตาเฮา
มันกวงเนาะ
บกกวางหนึ่งแม่น สุดเชียสุดเชียสุดเชียเด้อ คาดปูคาดปลาออกจากกันเด้อจ้ะจะง่าย ปูหินนี่สุดยอดเลย
เอ้าอุ้ยคือบ่ได้ผูตัวนี้
บ่ได้ผูก้นโอ้ย
เออ
เหลือจักตัวล่ะ
คนบ่ได้ผู
เหลือจักตัวแล้วนี่ <laughs> ยกออกเลยบ่
ตกออกเลย
จังไหนยังบ่ได้ผูกก้นเนาะ
แล้วลืมมาจาก
เรื่องผูกก้นก็มีเด้อ โอ้ยออกยากคักเนาะ เอาเบิ่งอืออืออือ
โอ้ใส่สั่นไหวดิ
อือ
โอ้โอ้ยอย่างนั้นคืออ่อนแท้ อู้
กระปูโอ
กระปูคักแค่หลังนี่
้ยจนตุ่มโยดพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
ตุ่มหน่อยๆมาคักแท้
<laughs> ท้องตัวนี้หน่อยครับ ยังคือคักเลยพอ
อุ้ยเข้าคักตัวนี้ กดบ่ได้ อ่อนไหน อืม คักแล้วบัด มีแต่กระปู
แนวอื่นบ่มีบ่
บ่เห็นปลาก็บ่เห็น
โอ้ย
คือบ่ลงเนาะวะ
อืม
หน่อยหลายบ่อันนี้เพิ่น โอ้ยหัดหลาย ตาเปียตา <laughs> ตาจนอันสิบ่เห็นหู กัดคือว่าเด้กระปูเนาะ ปูกัดคัก มีอะไรไหมอ๋อกระปู ปลากั่งสอง
ใส่
กุ้งก็มี
โอ้ ปลากั่งสองตัวโอ้ย
นี่
<laughs> มาแถวนี้เริ่มเห็นปลากั่งแล้วเด้อ บางหันไหนตัวหนึ่งบัดนี้สองอ้าวเฮาไหนปลากั่งสามตัวเหมือน <laughs>
ขึ้น กายเพิ่นอยู่เนาะ
เนี่ยแต่มอง
มองเพิ่นอยู่เนาะ
มองมีมองบ่มีเด้อจ้ะ มันนี้ว่าร่างกายปลากักเลยแต่ว่ากับปูร้ายคือเก่า
อู้ใช่
หันหันได้กุ้งก็ปลาซิวเนาะเอาเก็บ
แม่น
ปูใส่อีก มันนี้มีกุ้ง อ่า ในปลากังพอได้ปนอยู่ได้สามตัว <laughs> ปลากังตัวบ่งามปานใดเนาะ
บ่บ่
เมื่อวานเนี่ยนะมีแต่อีพ่ออีเมียจนเจียวเหงา
เออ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 โอ้ย
ๆว่าขี้ไก่ก็บ่ออกเด้ <laughs> มันเลยกัดนี่
อืมอืมอืม
อ้าวรุดจ้ะ
ไม่ต่อ
โอ้โหมีแต่กุ้งกับปลากัง โอ้ปลากังสองตัวมีแต่กุ้งกับปลาขาว
ปลาขาว
จ้าเนี่ยโอ้ อิหยัง
กระปู ปูกระปู
ใส่ว่ากระปูโอ้ยกระปูพอสิบโตอยู่วะนะ <laughs> อืมกุ้งสองโต อ่ะเก็บใส่กระปูนี่ มันแต่กระปูแล้วมัน
เอ้า กระปูขนมีตัวหนึ่ง
เอา มันตัวบ่ใหญ่เนาะ
บ่ใหญ่
เอาละเนาะได้เวลาลาพี่ลาน้องเนาะจ้ามาสรุปยอดได้ยอดหมานเบิ่งหัวหน้าเพิ่นเตรียมถ่าอยู่พุ่น เลือกกระปูเลือกอันนั้นออกจากกันเนาะจ้า หาอยู่หากินกันแล้วแต่มือมันเด้อจ้ามือหมานมือบ่หมาน มาเบิ่งมื้อนี้แม่นะสิหมานบ่เนาะจ้า
มา มาเบิ่งมาชมกันเบิ่ง
อิหยัง
อันนี้ก็คือกระปูของเฮา
<laughs> ใส่ดอกกระปู
นี่นี่ปลาไหลก็มีเด้อพี่น้องพี่
มาโผด ยกขึ้นสูงหลายตกลงน้ำเลย <laughs> ได้ปลาไหลตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
ว่าน่ะเป็นกระปู
ตัวนี้กระปูกระปูเป็น้
โอ ยกระปู
เป็นพระเอกเพิ่นน่ะละกระปู
กระปูเป็นพระเอกกระสันแม่งขี้เต่าก็มีสายดับม่วนป่า
นี่นี่ปลาก็พอได้กินอยู่
หรือว่ากั้งมือนี้ว่าหลายขึ้นมือว่านเลยจ้ะ
ถึง แม่นปลากังสองสามตัว
สามตัว
มัน อยู่เป็นหม่องนะปลา
ม่วนนั้นเป็นปลาขาวกับกุ้งกุ้งงามแต่บอกว่า
กุ้งกุ้งหลายได้กุ้ง กุ้งหลาย
กุ้งเพิ่นก็บ่ขึ้นปานใดเนาะ
ฮะ
นั่นกุ้งกุ้งมีแต่ตัวงามๆเนาะ
ที่กุ้งตัวมันน่ะ แม่น
เอ้าซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานอยู่ดอก
อ่าได้ขาบสองขาบพุ่นน่ะพี่น้อง
แม่นอยู่
ทำกับข้าวก็ดี
ถ้าว่าเขาก็ห่วย เหลือกินอยู่คันขาบเดียว <laughs> แต่ปลาเฮาน่ะก็หลายแหน่อยู่เนาะ
<laughs> แม่น
กุ้งเนี่ยเด้อจ้ะหลายๆเฮาก็บ่ได้เลือกเนาะ
บ่ได้เลือกออกแยกออกนะ
เมื่อฮอดเฮือนพู้นแล้วจังสิแยก
แม่น อ่า
อ้าวหาอยู่หากินกับซ้ำนี่ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ชนบทเฮา หาอยู่หากินกับพ่อได้อยู่ได้กินเด้อจ้ะ
มาค่ำๆเมื่อวานก็ดี
ว่านก็มาค่ำๆหาหม่องสิใส่ก็บ่เหมาะปานใดเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็เพิ่นได้ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วล่ะ
ถือว่าหมานอยู่
ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กำลังแรงใจแม่นามาในเด้อจ้ะ สิได้พ้อคลิปใหม่ๆว่ามื้อหน้ามื้อในแม่นาสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะจ้า ก่อนที่ลาพี่ลาน้องแม่นาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อจ้ะ คลิปนี้แม่นากับพ่อนากับศิลาพี่ลาน้องซ้ำนี่เนาะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ลงครัวเพิ่นก็ได้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพึ่งล่อหลังบ่ถึง บ่ถึก เลิกเติบเด้อจ้าหวยนี่ ได้อย่างปลอดภัย